วันนี้จะเอา กวนอิมพันมือที่แช่น้ำไว้ มาลงปลูก เนี่ย แช่น้ำไว้ในขวดโหล เห็นไหม รากเต็มเลย ลอกใบล่างออกก่อนนะ อืม ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Tip Story นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม วันนี้ก็เป็นวันดีอากาศเย็นดี ไม่ถึงกับเย็นเพียงแต่วันนี้อากาศไม่ร้อน ก็เลยมาหาเรื่องทำ อะไรที่แช่น้ำไว้นานก็เลยเอาออก อืม อืม นี่เป็นก้านของเขาเนี่ย ก้านลำต้น ตัดเล็มรากออกให้หน่อย รากเขามีเยอะอยู่แล้ว อืม ต้นนี้บ้าง ตัดเล็มรากให้หน่อย ที่จริงก็เป็นมือใหม่หัดปลูกนะคะ ทำอะไรไม่เป็นเราก็ลองลองทำไปอย่างนั้นเอง ไม่ได้เป็นนักวิชาการ เอาไปอ้างอิงอะไรไม่ได้นะคะ เป็น มือใหม่หัดปลูก ต้นไม้เอาไว้ในสวนแค่นั้นเอง ลอกออกเยอะๆ อืม แล้วเราก็จะเอาไปปลูก เดี๋ยวจิ้มไว้ก่อน เดี๋ยวจะเทอันนี้ เดี๋ยวจะเทอันนี้มันมีลูกน้ำอยู่ เดี๋ยวโตเป็นยุงไข้เลือดออกจะกิน มากัดเราในสวนอีก อันนี้ก็ เอาน้ำใส่ขวดโหล ขวดโหลล้างแล้วนะคะ ล้างเปลี่ยนน้ำใหม่ อืม แล้วก็เอากิ่งอันเนี้ย แช่ไว้ก่อน เราตัดแต่งรากเข้าไปออกไปละ นี่นะคะ กวนอิมพันมือต้นแม่อยู่ตรงนี้ เวลาเขาออก เขาจะออกเป็นช่อระยะแบบนี้ เนี่ย เป็นช่อระยะแบบนี้ เนี่ย เขาจะเลื้อยแบบนี้ เราก็จะแยกไปปลูกได้นะคะ เด็ดเลยค่ะ เนี่ย เด็ดเลย เด็ดออกมาปลูกเลย อืม อืม เอาขึ้นมา อืม นี่นะคะ เดี๋ยวอันนี้น่าจะตัด ตัดแล้วเสียบลงไปใหม่ อืม อืม ตัดให้ใหม่ ตัดก้าน อืม อืม กวนอิมพันมือ แล้วก็ลอกใบล่างออก เดี๋ยวเขาแตกใหม่สวยงาม เนี่ย ดินที่ซื้อมาใช้เนี่ย ดีจังเลย เขาเป็นดินที่ไม่แน่นเลย ออกสีดำ เขาผสมดีมาก อืม อืม ปลูกลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะแตกออกมา อืม แล้วก็อันนี้ก็ปลูกแซมไปในกระถางบอนกระดาษ อืม อืม เอาเสียบไปในนี้แหละ หาเรื่องปลูก เราอยากจะตัดออก นี่ ตัดเล็มออก นี่ แช่อีกก็แตกอีก เนี่ย โคนรากเนี่ย นี่ นี่เลยค่ะ นี่มีสองยอดแล้วนะคะ อืม นี่นะคะ เติมไปสองอันละ อันแรก เติมไปอีกสองอัน เห็นไหม เห็นตัวเขียด เขียดตะปาดไหม เนี่ย เขียดตะปาด อยู่ในกาบใบที่ตัดออก เรียบร้อยแล้วค่ะ มีกี่ช่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เติมไปห้าช่อแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะแตกยอด ย้อยระยะมา หลายช่อหลายมือเลย อันนี้ได้แล้ว ไว้ที่เดิม นะคะ รดน้ำ อืม อืม ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำนะคะ กวนอิมพันมือ วันนี้หากิจกรรมทำเสร็จแล้วค่ะ ตกวันตกคืนนะคะ